โอม Cocktail ชี้แจงละเอียดในมุมคนกลางระหว่างกรณีพิพาทแสตมป์แจมแก๊ปพาด 1. โดยทางฝ่าย Sound Engineer ได้ให้คำมั่นว่ามีความตั้งใจจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไปในขณะนั้นทางค่ายเกิดความสบายใจ เพราะไม่ว่าสถานะของความเป็นชู้นั้นจะจริงหรือไม่ไม่ว่าใครจะเชื่ออย่างไรมิได้สำคัญเพราะต่างคนสามารถที่จะแยกย้ายไปมีชีวิตหรือทำงานในส่วนของตัวเองได้แล้วเวลาผ่านไประยะใหญ่ทางเราได้ยินประปรายว่าพี่สแตมมีความไม่สบายใจจากการพบเจอ Sound Engineer ตามงานต่างๆจากบุคลากรในสายงานหลายท่านโดยพี่สแตมได้บอกเล่าเรื่องราวชู้สาวของตนเองให้กับหลายท่านให้ได้ทราบและพี่สแตมได้ติดต่อมาผ่านผู้ใหญ่ในวงการท่านอื่นว่า มีความไม่สบายใจที่พบเจอแฟนของ Sound Engineer ในงาน Monster Music Festival ที่ในขณะนั้นมาช่วยงานที่บูธของศิลปินเป็นไปได้หรือไม่ที่จะไม่ให้บุคคลดังกล่าวเข้ามาทำงานผมยอมรับว่าเพิกเฉยต่อคำขอเนื่องจากไม่สามารถใช้ความไม่สบายใจส่วนบุคคลไปจำกัดสิทธิ์ของ Tilly Birds ในการเลือกบุคลากรที่จะมาช่วยงานได้ โดยทางเราไม่ทราบมาก่อนว่า นอกจากความไม่สบายใจแล้วยังมีเรื่องพิพาทของสองฝ่ายดำเนินอยู่ประกอบกับไม่ได้รับรายงานหรือพยานหลักฐานใดๆเพิ่มเติมเลยว่ามีการพิพาทระหว่างสองฝ่ายเกิดขึ้นภายหลัง ในเวลาต่อมาหลังจากมีการพูดของพี่สแตมบนเวทีงานคอนเสิร์ตอันเป็นประเด็นให้ถกเถียงนั้นข้อเท็จจริงจำนวนมากได้เปลี่ยนแปลงไปจากที่เข้าใจประเด็นบางส่วนถูกข้ามไป และบางส่วนถูกเพิ่มเติมขึ้นมานำมาสู่ประเด็นปัญหาจนกลายเป็นข้อถกเถียงลุกลามอย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันจนความเสียหายลามมาถึงค่าย และ Tilly Birds ด้วยข้อมูลจำนวนมากและข้อกล่าวอ้างหลายอย่างเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆหลายข้อไม่สามารถพิสูจน์ได้ จึงเป็นการยากที่จะมีความเห็นใดๆจากค่ายประเด็นเรื่องคุกคามกลายเป็นประเด็นใหม่ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบพยานบุคคลทั้งบุคคลที่3บุคคลภายนอก และพยานแวดล้อมอื่นๆค่อนข้างเห็นไปได้ว่า เป็นการพิพาทระหว่างคู่กรณีที่ไม่ถูกกันเมื่อพบเจอกันก็มีการกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดาประกอบกับช่วงเวลาที่พี่สแตมกล่าวอ้างว่ามีการคุกคามในลักษณะซาแซงบนเวทีนั้นไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่ว่าพี่สแตมกับแฟนของ sound engineer อาจมีพฤติกรรมคบหากันอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวพี่สแตม จึงกลายเป็นพยานบุคคลที่มีน้ำหนักน้อยในเวลานั้นเป็นผลให้ทางค่ายไม่ take action ใดๆในเบื้องต้นเพราะยังไม่อาจเข้าใจเจตนาของพี่สแตมได้เลยเรื่องทั้งหมดที่พี่แสดภูมิบนเวทีมีโอกาสจะเป็นเรื่องที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง และยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ในข้อใดทั้งสิ้นเนื่องจากไม่มีพยานเอกสารหรือบุคคลรองรับต่อมาในคืนก่อนหน้าที่ทาง Sound Engineer ได้ตัดสินใจไปรายการโหนกระแส ผมได้ปรึกษากับทางพี่หนุ่มถึงทิศทางในการพูดคุยเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อเท็จจริงมากที่สุดรวมถึงการชั่งน้ำหนักความน่าเชื่อถือต่างๆในรายการโดยพี่หนุ่มให้ความเห็นไว้หลายข้อ และเมื่อสถานการณ์ณขณะนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างสองฝั่ง โดยไม่เกี่ยวข้องกับ Tilly Birds อีกต่อไปจึงมิใช่หน้าที่ของค่ายที่จะต้องกำกับดูแลเนื่องจากบุคคลดังกล่าวไม่ใช่พนักงานของค่าย ในเวลาต่อมาเมื่อรายการดำเนินไปในส่วนของการตอบคำถามในประเด็นข่มขู่ของตัว Sound Engineer นั้นแม้ว่าเจ้าตัวจะมิได้เป็นคนยื่นฟ้องและมิได้มีส่วนในการใช้พยานหลักฐานบางประเภท ซึ่งแม้จะรวมอยู่ในลักษณะพยานหลักฐานอันเป็นชุดที่ไม่สามารถแยกออกจากกันหรือตัดทอนได้มาต่อรองในการดำเนินคดี แต่เจ้าตัวก็ยืนยันด้วยตนเองว่าทนายฝั่งแฟนสาวของตนได้มีการหยิบเอาประเด็นนี้มาใช้ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวมิเคยได้กล่าวหรือชี้แจงใดๆในรายละเอียดมาก่อนต่อวงหรือค่ายเท่ากับว่าเป็นการรับรองสิ่งที่พี่สแตมพูดบนเวทีในข้อนี้ โดยไม่โต้แย้ง ซึ่งต่อให้อ้างว่ามิได้มีเจตนา แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธว่าการกระทำดังกล่าวส่งผลให้ความสามารถในการต่อสู้คดีของพี่สแตมในประเด็นอื่นในคดีที่พิพาทกัน และคดีอื่นลดลงอย่างมาก เป็นเหตุให้ไม่ได้รับความยุติธรรม ซึ่งในกรณีดังกล่าวทางเราทั้งหมดไม่เห็นด้วย และไม่สนับสนุน ข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้ที่เรียนมาผมได้ถือโอกาสนี้ส่งให้พี่สแตมและนิวรวมถึงฝั่งของซาวเอนเจอร์นีและแฟนสาวรับรองในฐานะคนกลางเพื่อขจัดข้องใจระหว่างสองฝ่ายรวมถึงทางค่าย และขออนุญาตเผยแพร่เพื่อขจัดปัญหาของการตีความอื่นใดของบุคคลภายนอกขอบพระคุณพี่สแตมนิว และทางฝั่งซาวเอนเจอร์นีที่ให้ความกรุณาด้วย ขออภัยทุกท่านที่ออกมาชี้แจงช้า แต่เนื่องจากยากที่จะเขียนเรื่องนี้ให้จบถึงบทสรุปได้ในครั้งเดียวหากเรื่องนี้ไม่จบแล้วจริงๆ หรือปรากฏพยานหลักฐานแล้วจากทุกฝ่ายเกรงว่า ต่อให้ชี้แจงไปก่อนหน้านี้ ก็รังแต่จะสร้างข้อถกเถียงและความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นครับ ขอบพระคุณ